สวัสดีครับ เดี๋ยว EP นี้เรามาดูสวนสตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่บ้านอาจารย์ เดี๋ยวเราไปชมสวนสตรอเบอรี่กันนะ ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละ นี่บ้านผมอยู่ตรงนี้ ดู เราก็เดินมา เดินไปเรื่อยๆครับ โอ้ หายใจไม่ทั่วท้องแล้วเนี่ย ปลูกผักสวนครัวแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นร้านเหล้า สะระแหน่ ดูสตรอเบอรี่นะครับ อันนี้ยังไม่แดงเท่าไหร่ดู ยังไม่แดงอันนี้เพิ่งออกลูก นี่ครับ มีพืชผักสวนครัวเลยนะครับ พวกขึ้นช่ายอะไรประมาณนี้ เป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ ระบบน้ำ เปิดนี้พุ่งปี๊ดเลย สุดยอดมากครับ นี่ครับ สตรอเบอรี่ สะระแหน่ นี่เป็นโครงเหล็กขึ้นอย่างดีนะ ฝั่งนู้นเป็นผ้าใบ อันนี้กำลังปลูกอยู่ พริกนะครับ พริก ผักสวนครัวบางระบบสปริงเกอร์เพื่อนครับ เปิดน้ำ เปิดปุ๊บแล้วก็สปริงขึ้นได้เลยนี่
เดี๋ยวบอกเนี่ยเรียกดิ
นี่ครับ ระบบสปริงเกอร์ เบิ้ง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 พี่น้อง ปาดโคตรดีเลยครับ ถือ ทัวร์เลย มันหดไปทัวร์เลยเดี๋ยวครับนี่เบิ้ง พระเจ้าสร้างจากออนไลน์มาติดตั้งเองนะครับ พวกไซส์พวกหูสปริงเกอร์นะ ขึ้นช่ายนะครับ ใส่ ก๋วยจงก๋วยจั๊บ ผักชี นี่ครับ ห้องท้ายมุมนี่ เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ระบบสปริงเกอร์ สุดยอดมากครับ พามาเบิ่งซ้ำนี่แหละเมื่อในคลิปนี้ประมาณ 3-4 นาที ใกล้ๆบ้านผมเลยครับสตอเบอรี่นะนั่นฝั่งสตอเบอรี่ สุดยอดมากครับ เราปิดกัน นี่สวิตช์วาล์ว โอเคครับ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจให้หน่อยนะครับเพื่อนๆ เมืองผม